ากร 5 สเป็นตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรโดยตรงนะคะ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะคะเราทุกคนรู้จักคำว่าโลกร้อนรู้จักเนอะ โลกร้อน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 ก็ทำไงคะเพิ่มแอร์ เพิ่มแอร์เพิ่มแอร์ แต่ เราอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยลดโลกร้อนหรือเปล่า ก็รู้ว่าโลกร้อนนะทำยังไงล่ะเขาก็รณรงค์นะให้ประหยัด อย่างนี้เราจะไปรณรงค์กับพนักงานในองค์กรเราได้ยังไงนะคะให้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา แล้วถ้าบอกว่าโลกร้อนทุกคนรู้อยู่แล้ว รู้ไหมว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้าน้ำจะท่วม ท่วมจากอะไร อย่ามาพูดเป็นการ์ตูนน้ำจะท่วมจากอะไรน้ำจะท่วมจาก สมัยก่อนใช่ไหมคะ เราอยู่เนี่ย เคยเห็นประเทศไทยน้ำท่วมไหมคะ วันดีคืนดีน้ำท่วมใช่ไหมแต่เขาบอกว่ามาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดปัจจุบันนะคะระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงอะไรเพิ่มสูงเนื่องมาจากโลกร้อนพอโลกร้อนน้ำแข็งเนี่ยละลายได้ไหมคะอุณหภูมิสูงขึ้นก็ละลายใช่ไหมยิ่งอุณหภูมิมากขึ้นเขาก็ละลายได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ น้ำแข็งขั้วโลกละลายเริ่มหมดแล้วนะคะ ละลายเริ่มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นพอระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นน้ำจะท่วมเราได้ไหมคะพอดีวันนี้ไม่ได้มาสอนสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวขอแตะไปหน่อยเนาะเดี๋ยวขอเข้าซอยไปหาสิ่งแวดล้อมนิดนึง น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นชายฝั่งของประเทศไทยนะคะอย่างเช่นตรงแถวบางขุนเทียนเนี่ยเมื่อก่อนชายฝั่งอยู่นู่น2 กิโลปัจจุบันทะเลลุกเข้ามาแล้วนะ เข้ามากินฝั่งหมดเลยนะคะกินชายฝั่งหมดเลยเรากระทบไหมเราอยู่บนฝั่งเราอยู่บนดินเราลองไปอยู่บ้านใกล้ๆกับชายฝั่งเราจะรู้ว่าโอ้โห แผ่นดินที่เราเคยยืนมันหมดแล้ว นะคะระดับน้ำทะเลนะคะจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตจนถึงขั้นท่วมอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยแผนที่ที่เขาเขียนใหม่นะแผนที่ที่เขาเขียนใหม่ กรุงเทพไม่เหลือนะ แถวย่านเราก็ไม่มีนะคะแถวย่านเราไม่มีไปมีอีกทีนู่น นครราชสีมา ปราจีนก็หายไปครึ่งหนึ่งนะคะนู่นขึ้นนครราชสีมาขึ้นไปยังมีอยู่นะคะเพราะโลกร้อนเขาบอกเขาถึงร่วมมาช่วยกันรณรงค์ว่าช่วยกันลดการใช้ทรัพยากรช่วยกันลดการเกิดขยะนะคะไม่ให้โลกมันร้อนนะคะตอนนี้ สิ่งเหล่านี้ก็คือ5สอทั้งนั้นนะคะที่แล้วเราจะบอกกับพนักงานเราได้ยังไงกับคนในองค์กรได้ยังไงว่าทุกคนต้องร่วมกันในเรื่องของการลดการใช้ทรัพยากรนะคะ ผลกระทบเหล่านี้เนาะมาอีกแล้วคำนี้ได้ยินบ่อยไหม เรากำลังจะเป็นประชาคม อาเซียนโอ้ยไกลตัวไกลตัวอาจารย์ไกลตัว อาเซียนมันไกลตัวเหลือเกินปีไหนคะ ปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ อาเซียนคือ ตลาดและฐานการผลิตรวมเป็นหนึ่งอ้าวรวมเป็นหนึ่งก็ดีสิอาจารย์ รวมเป็นหนึ่ง มันก็เลยจะทำให้เกิด การแข่งขัน เสรี ทางการค้าใช่ไหมคะใครถูกใครได้ใครบริการดีใครได้เสรีทางการบริการ เสรีทางแรงงาน เสรีทางแรงงานเราคือแรงงานไหม พวกเราคือแรงงานถ้าเราไม่พัฒนาฝีมือแรงงานจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ตกงานครับ
ไม่รู้ใช่ไหม ค่าแรงเราขออนุญาตแตะไปถึงค่าแรงเราเนอะประเทศไทยค่าแรงเท่าไหร่300 บาทต่ำไหม ต่ำเราอยู่ประเทศไทยบอกเราต่ำค่าแรงต่ำ พี่เมียนมา 0.58 US เท่าไหร่คะ10 กว่าบาทปะ ใช่ไหม ของไทย10 US อ่ะเขาแปลงเป็น US ให้หน่วยเดียวกันนะคะ300 บาทเราเนี่ย10 US พี่พม่าเรา 0.58 ไปบ้านเขาเนาะ พี่คัมโบเดียพี่กัมพูชา2 US ต่างกับไทยไหมคะ แล้วทรัพยากรพี่พม่ามากมายเลยนะ เพราะประเทศไทยนี่ป่าเขาลำเนาไพรเราโดนรุกรานลุกล้ำไปหมดแล้วเราซื้อไฟนะคะเราซื้อไฟจากพม่าเขมรนะประเทศไทยเนี่ยเขาลองแกล้งตัดสายเล่นๆเนี่ยจบเลยประเทศไทยไม่มีไฟใช้นะคะ แต่เราใช้ทรัพยากรกันอย่างฟุ่มเฟือยเหลือเกินใช่ไหมคะสิงคโปร์โอเคเขาแพงอยู่แล้วเขาหรูหราฟู่ฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ อัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่มีแต่ประเทศเขารวยนะคะ แล้วก็อินโดนีเซียต่ำกว่าเราไหม5 US เรา10นะคะมาเลเซียใกล้เราเลย 9.85 บรูไนไม่กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแต่ว่าเขารวยไปด้วยอะไรคะน้ำมันประเทศเขาเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นนะคะที่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเวียดนามโอ้โห 3.2 ดอลลาร์ ฟิลิปปินส์10ใกล้เรา ลาว3 3 ถึง 4 เมื่ออัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นอย่างนี้นะคะอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าเริ่มมีการย้ายฐานการผลิตใช่ไหมคะถ้าเราค่าแรงแบบนี้แต่เราไม่สร้างผลผลิตให้กับองค์กร ใช่ไหมคะสมมุติเรามีพนักงาน2คน นาย A กับนาย B A บอกว่าให้ทำผลิตแม่พิมพ์ให้ได้ ต่อวันวันละสมมติ10พิมพ์ ต่อวันวันละ10พิมพ์ A ก็ทำ10พิมพ์10พิมพ์ B ก็ทำ10พิมพ์10พิมพ์ทำไปอันนี้เป็น KPI เป็นตัวชี้วัดเลยว่าแต่ละวันต่อคนต้องทำ10แม่พิมพ์10โมนะคะแต่วันหนึ่ง B เขาเกิดความชำนาญมากขึ้น เขาปรับปรุงวิธีการของตัวเองอะไรต่างๆนานาเขาทำได้15พิมพ์ ยกตัวอย่าง A ก็ยัง 10 พิมพ์ยังชิลอยู่ 10 พิมพ์ 300 10 พิมพ์ 300 นะคะแต่ B ไปไกลแล้ว B ไป 15 ยังพอใจที่จะทำให้ได้ 15 เพราะว่าค่าแรงฉันเท่าเดิมแต่ฉันทำให้ได้มากขึ้นเพราะฉันเก่งขึ้นฉันพัฒนาตัวเองดีขึ้นบอสจะเลือกใครคะ A กับ B คนที่ผลิตได้เยอะ หรือคนที่ผลิตได้น้อย ใช่ไหมคะ ถ้าวันหนึ่งบอสต้องตัดสินใจทุบโต๊ะปึ้งเศรษฐกิจไม่ดีต้องเลือกคน เขาจะเลือกใครคะ แน่นอนเขาต้องเลือก B อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะองค์กรธุรกิจต้องอยู่รอด ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำไมเรื่องค่าแรงหรือว่าเรื่องของสิ่งเหล่านี้ AEC อะไรต่างๆนานามีผลกระทบกับเรา นี่คนไทยกันเองใช่ไหมคะแต่ เมื่อเกิดการเคลื่อนย้ายเสรีในด้านแรงงานเข้ามาแล้วเอาละ ตอนนี้อย่างที่บริษัทเองเริ่มจ้างพนักงานฟิลิปปินส์เข้ามาแล้ว ภาษาอังกฤษก็พูดได้เก่งก็เก่ง เขามาฝึกเข้ามาแล้วก็มาฝึกพวกเราให้พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ ค่าแรงก็ไม่สูงนักนะคะจ้างเขาได้ถูกมากอยากเพิ่มเขาเราก็สอนภาษาไทยให้เขาพูดแต่เราก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษด้วยเห็นไหมคะว่าเราเปลี่ยนนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันไปตามโลกที่มันเปลี่ยนนะคะ แล้ว อีกเรื่องนึงไม่รู้ว่าที่นี่ขาดในเรื่องของแรงงานหรือเปล่าโดยเฉพาะช่างเทคนิค ขาดไหมคะ ถ้าทำ HR ขาดแคลนแรงงานไหมหายากไหม หรือว่าหาง่ายคือยุคเทรนด์ของการศึกษาอย่างประเทศไทยสมัยก่อนเรามีช่างเทคนิคเยอะใช่ไหมคะเด็กจบปวสเยอะ จบเดี๋ยวจบปวสทำงานจบปวสทำงานแต่ปัจจุบันปวสเริ่มไปไหนแล้วคะถีบตัวไปไหนละ ไปเรียน engineer แล้วเขาไม่เรียนกันละปวสเพราะอะไรคะไปเรียน3ปีได้แค่ปวส ใช่ไหมคะวิชาชีพขั้นสูงแต่พอไปเรียน4ปีได้อะไรปริญญาตรีอย่างนี้เป็นต้นคือ ยุคการศึกษาก็เริ่มจะเปลี่ยนไปบางสถาบันเริ่มไม่สอนและปวสนะคะอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ก็อาจารย์ให้ภาพอย่างนี้ก่อนว่าทำไมเราต้องทำ5สมันมีบทบาทอะไรแค่ เรื่องของการจัดการในเรื่องของระเบียบ นะคะของโครงสร้างของสถานที่ทำงานเรานะคะนอกจากเรื่องของโลกมันเปลี่ยนแล้วปัจจุบันยุคของการตลาด ใครคือลูกค้าเราคะ ใครคือลูกค้าเรา ลูกค้าเราคือ ลูกค้าของเราคือถ้าภายนอกก็คือคนที่ซื้อสินค้าเราถูกไหมคะ เรารู้จักลูกค้าเขาหรือเปล่าแล้วถ้าภายในอย่างเช่นยกตัวอย่าง HR ลูกค้าของ HR คือใครคะ พนักงานทุกคนลูกค้าของ store มี store ไหม Store ที่มีหน้าที่ดูแลเบิกของหรือ Warehouse นะคะ ลูกค้าของ Warehouse ลูกค้าของ Store คือใครคะ คนที่มาเบิกของใช่ไหมคะ เราไม่ใช่ดูแลแค่ลูกค้าภายนอกอย่างเดียว แต่ลูกค้าภายในของเราใช่ไหมคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ HR จะมารับคนเข้า เอาคนออกตรวจบัตรตอกออกใบเตือนอะไรอย่างเดียว ปัจจุบันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ HR ต้องมีหน้าที่ในการพัฒนาบุคลากรเข้าไปร่วมกับ Line Manager ทั้งหลายในการช่วยกันพัฒนาบุคลากรเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความสามารถในการผลิตนะคะ อย่างนี้เป็นต้นคือบทบาทเริ่มเปลี่ยนเช่นกันนะคะ เมื่อก่อนเราผลิตเราเรียกว่ายุคของการตลาด เมื่อก่อนผลิตมากๆเลยเป็นแมส ผลิตออกมาเยอะๆ ต้นทุนต่ำๆ ให้เรื่องของคุณภาพของสินค้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันที่สุดนะคะ แต่ต้นทุนต้องต่ำ เราเรียกยุคนั้นเป็นยุคแรกอะยุคการตลาดยุคแรก ใช่ไหมคะ ยุคที่2เริ่มมีเรื่องการร้องเรียนของผู้บริโภคเกิดมากขึ้นนะคะ มีปัญหาผู้บริโภคร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียน เพราะว่าผู้บริโภคมีความรู้มากขึ้นนะคะ มีความชอบที่เปลี่ยนไป เขาก็เริ่มเป็นเรียกว่ายุคการตลาดยุคที่2ก็คือยึดถือผู้บริโภคเป็นหลัก เราต้องมองผู้บริโภคแล้วนะคะ การตลาดเขาเลยมีคำพูด เป็นกฎเขาเรียกว่ากฎ2ข้อของลูกค้ากฎข้อที่1ว่าอะไรคะ ข้อ1ลูกค้า ถูกที่สุด ถูกเสมอ ข้อ2ถ้าลูกค้าผิดให้ กลับไปอ่านข้อ1ใหม่ นะคะ เพื่อสุดท้ายเนี่ยเพื่อจะตอบสนองไปสู่ความพึงพอใจของลูกค้าใช่ไหมคะ อย่างนี้เป็นต้นแต่ปัจจุบัน ไม่พอละ การตลาดยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี้นะ เริ่มมาสู่ในเรื่องของการให้คุณค่า ไปสู่สังคมและสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ปัจจุบัน โฆษณาประกันชีวิต ขายประกันหรือเปล่า ไม่ โฆษณาประกันชีวิตขายอะไรคะ ชวนทุกคนมาร่วมกันจงรักภักดีเพื่อในหลวงใช่ไหมคะ โฆษณาปตท.ขายอะไรคะตอนนี้ ปตท.ไม่ขายน้ำมัน ปตท.บอกว่าน้ำมันเขาเนี่ย ถ้าคุณซื้อน้ำมันเขา น้ำมันเขาจะเป็นน้ำมันที่โอ้โห มีอินโนเวชัน มีเรื่องของการรัก สิ่งแวดล้อมตอบแทนคืนสู่สังคมยังไงบ้างใช่ไหมคะ เทรนด์ของโฆษณาที่เราเห็นเปลี่ยนไปใช่ไหม เขาไม่มาขายสินค้าแล้วนี่คือน้ำมันเกรดนั่นเกรดนี้ไม่ เขาจะพูดว่าองค์กรของเขาดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อม สังคมชุมชนรอบข้าง หรือว่าประเทศนี้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นยุคของการตลาดปัจจุบันเขาบอกว่ามันเป็นยุคของ การให้ คุณค่าที่ส่งมอบใช่ไหมคะ ไปสู่มือผู้บริโภคไม่ใช่แค่สินค้าอย่างเดียวนะคะ แน่นอน อันนี้เป็นภาพรวมแต่ตัวเราเองภายในองค์กรนะคะ ในหน่วยงานเราตอบให้ได้ ใครคือลูกค้า ใครคือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของเรานะคะเราจะดูแลลูกค้าเรายังไงต้องส่งมอบของให้เขารวดเร็วหรืออย่างไรใช่ไหมคะ ต้องให้บริการเขาอย่างไรบ้างนะคะอย่างนี้เป็นต้นเนาะเพื่อเข้าไปสู่อะไรคะในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนใช่ไหมคะความสามารถในการแข่งขันขององค์กร
Bo jest silnik.
บอกว่าต้องเหนือกว่าองค์กรคู่แข่งแน่นอนเราอยู่อย่างนี้เรามีคู่แข่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ คู่แข่งทางการค้า คู่แข่งที่จะมาแย่งลูกค้าแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดเราไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของความสามารถทางการแข่งขันนะคะเพื่อให้ได้เปรียบ แล้วทำยังไงล่ะให้ได้เปรียบจะได้เปรียบคู่ค้าได้อย่างไรบ้างนะคะสินค้าแตกต่างไหม มีโดดเด่นไหมคุณค่าเราเหนือกว่าคู่ค้าอย่างไรบ้างและสุดท้ายต้นทุนเนี่ยค่ะ5ส จะอยู่สิ่งนี้จะช่วยเราในเรื่องต้นทุน คนที่เขียนแค่เรื่องแค่นี้เขาคือโอ้โหเขาเรียกว่าไมเคิล อี พอร์เตอร์เนาะคืออะไรอะเขาเรียกเป็นปรมาจารย์ด้านของการตลาดเขาบอกว่าคุณจะทำยังไงก็ได้แต่ต้นทุนคุณต้องต่ำนะสินค้าคุณต้องมีคุณภาพต้องแตกต่างต้องโดดเด่น นะคะ ไอแตกต่างโดดเด่นยังต้องใช้ R&D ในการวิจัยในการพัฒนาใช่ไหมคะแต่ต้นทุนต่ำล่ะใช้ใคร ต้นทุนต่ำใช้พวกเราทุกคนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ได้เปรียบทางการแข่งขัน เราก็ต้องมาดูว่าเราใส่ปัจจัยผลผลิตเข้าไปอันนี้คือ input เนอะเราใส่เข้าไปใส่ทรัพยากรเข้าไปใส่น้ำใส่ไฟใส่ทุกอย่างเข้าไป ใส่ชิ้นงานเข้าไป ใส่วัสดุอุปกรณ์ใส่เหล็กใส่อลูมิเนียมใส่อะไรต่างๆเข้าไป ใส่ไปมากเท่าไหร่ ให้ได้ปัจจัยการผลิตออกมา1หน่วย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราใส่เข้าไปเราต้องใส่ให้มันน้อยๆใช่ไหมคะเราต้องใส่มันน้อยๆเพื่อให้ได้ของเยอะๆใช่ไหมคะ ให้ได้ของออกมาเยอะๆใส่น้อยๆมีของเสียน้อยๆหลักการไม่ยากเลยหรือใส่ปัจจัยผลิตเท่าเดิมก็ได้ใส่เท่าเดิมแต่ผลผลิตควรจะมากขึ้นนะเหมือนเช่นเมื่อกี้ A กับ B ใช่ไหมคะ เขาก็ทำงาน8ชั่วโมงเท่าเดิมนี่แหละแต่ B พัฒนาตัวเองเป็นยังไงละทำได้เท่าไหร่15ชิ้นโอ้ทำได้เยอะเพราะเขาพัฒนาฝีมือทักษะของเขานะคะด้วยวิธีการต่างๆอย่างนี้เป็นต้นใส่เท่าเดิมก็ได้นะคะ หรือใส่มากขึ้นเล็กน้อยแต่เพิ่มบางอย่างไว้เพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มอะไรเข้าไปทำให้ผลผลิตมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกระบวนการขั้นต้นนะคะ 4M เนอะคงเคยได้ยิน Man คน Machine เครื่องจักรวัสดุ Material นะคะวิธีการ Method ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะคะ เราต้องการให้เขาเรียกว่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุดคนต้องเป็นยังไงคะ คนต้องรู้วิธีการทำงานอย่างถูกต้องใช่ไหมคะมีทักษะมีความสามารถมีระเบียบวินัยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละ เราจะต้องสร้างและพัฒนาบุคคลเขาบอกว่าจริงๆอ่ะภาษาของการพัฒนาองค์กรเราเรียกคนว่ามนุษย์ทุนมนุษย์นะคะสิ่งที่อยู่ ในตัวของพวกเราเนี่ย มันสมองความรู้ทักษะประสบการณ์ เราเรียกว่าเป็นทุน คำว่าทุนอย่างเงี้ยเหมือนกับ มีที่ดินใช่ไหมคะมีที่ดินมีเครื่องจักรมีโรงงาน มีทรัพยากรบุคคล มีทุนมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยเรื่องของคน สุดท้ายพูดถึงทัศนคติ เดี๋ยวตอนบ่ายถ้าเรามีเวลาจาก5สเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมทัศนคติกันนิดนึงเนาะทัศนคติเขาบอกว่าคือการคิดบวกคิดบวกเคยได้ยินใช่ไหมคะคิดยังไงคิดบวกเดี๋ยวตอนบ่ายถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลองเล่นเกมเรื่องคิดบวกกันนิดนึงนะคะ โอเค